บ้านอะไรนะบ้านป่า
บ้านป่าเหรอโอ้ยอันนั้นไม่อันนั้นเขาไม่ห่วงอันนั้นเนี่ยเขาพร้อมเปิดศึกอันนั้นเนี่ยเขาพร้อมเปิดศึกเขาพร้อม
เขาจะเอากันให้ตายเลยเปล่า
คนไปลือเรื่องปฏิวัติรัฐประหารกันเยอะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องห่วงนักข่าวสายทหารเช็ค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 อยู่ ถ้ามีเมื่อไหร่จะบอก
ประกบตัวเลย จะบอก <laughs> ถ้ายังไม่มีก็จะไม่บอก
ถ้าเอาเรื่องการเมืองอ่ะอย่าไปคิดเยอะว่าจะมีเรื่องนั้นเรื่องนู้น
อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด
ก็บอกไว้แล้วว่าดีลเขายังอยู่
ถูก
คีย์แมนเขาก็ยังอยู่
สนับสนุนโดย สยามอีสเทิร์นอินดัสเทรียลพาร์ค บริการให้เช่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม
สวัสดีค่ะรายการลับลวงพราง On the Rock มาแล้ววาสนานานุ่วมค่ะ
สวัสดีครับรายการลับลวงพราง On the Rock มาแล้ว คุณสมบัติครับมาหาวันนี้ได้บรรยากาศอยู่ใต้ต้นมะม่วง <laughs> หายากนะใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
ต้น นั่นน่ะสิใต้ต้นมะม่วงบ้านใครก็ไม่รู้
คือถ้าบอกใต้ต้นมะม่วงเนี่ยเขาบอกว่าไปนอนเฝ้าต้นมะม่วง
อ๋อ
นอนเฝ้ารากมะม่วง
งั้นใต้ต้นมะเขือ
<laughs> ดีกว่า
ไม่จริงๆแล้วอะตอนเนี้ยเราอยู่แถวดอนเมือง
<laughs> เฮ้ย ดอนเมือง
เราแอบมาบ้านของผบ.ทอ.พูดไปเลย
บิ๊กไก่เนี่ยนะ
เราอยู่บ้านบิ๊กไก่อาร์มสตรอง
พลอากาศเอก
พันภักดีพัฒนากุลซึ่งต้องบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเรามาตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นผบ.
พันภักดี อ๋อ ครั้งที่สี่ หนึ่ง เป็นเส
ทอ.
เป็นเส
เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วย
เฮ้ยเป็นเส
เป็นเสดิเป็นเสแล้วก็เป็นผบ.ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง
คือมาเนี่ยไม่เห็นอะไรเห็นแกกิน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 
เฮ้ย
เอ้าอย่าดิมากินผัดกะเพราเนื้อเขาตลอดเลย
โอ้โหจะบอกว่า
เพราะว่าทำได้อร่อยมากถึงขั้นที่ไม่พ้นประตูครัว
โอ้โห
เพราะว่าทุกคนไปรอกันในครัวแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มพอลงจากกระทะ
พอลงจากกระทะแป๊บเดียวหมด
คือไม่ต้องกลัวความร้อนใดๆทั้งสิ้นจิ้ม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 
หมด
หมด
อร่อยจริง
พี่ไก่บอกอะไรเนี่ยยังไม่ทันอะไรเดยคือกลายเป็นว่าพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทานอะไรเพราะต้องเข้าครัวอีกแล้วเดี๋ยวเข้าครัวเดี๋ยวเข้าครัว
<laughs> อ่าฮะ อ่า อ่า
ในการทำอาหารให้
แล้วเขาบอกวันนี้เชิญเรามาเนี่ยเฉพาะนักข่าวที่สนิทสนิทกันแล้วก็มีแขกพิเศษมาด้วย
โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นนัดหมายที่นัดกันไว้ยาวนานมากแล้ว
ยากมากยากมากกว่าจะ
เพราะว่าอะไร
เสือสองตัวกว่าจะมาเจอกันเนี่ย
เพราะว่าเวลาเรามาทานข้าวบางคนก็เอาออกไปออกข่าวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าฝีมือพี่ไก่เนี่ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ เฮ้ย
ใครได้ยินกิตติศัพท์ก็อยากมาชิม
ใช่
เพราะฉะนั้นผบ.ออฟพลอากาศพลเอกพลอากาศเอกถูกแล้วเรียกถูก
พนักงานเออถูกแล้วถูกแล้ว
เพราะเขาได้3ยศ
ได้สามยศเป็นพิเศษ
สามยศ พลเอกวงทรงวิทย์หนุนภักดีเนี่ยก็ได้ยินคำล่ำลือก็
เฮ้ยอยากมากินเว้ย
อยากกินดิแล้วเขา
เฮ้ยไก่มันทำไมอร่อยอย่างนั้นวะจริงหรือเปล่า
เพื่อนกันเตรียมทหารรุ่น
เพื่อนรักกัน
24 ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อ๋อเขานัดกัน
คือนัดกันไม่ตรงกันทักที
เออ
นักข่าวว่างพี่ออฟไม่ว่างพี่ไก่ไม่ว่างอันนี้ว่างไม่ตรงกัน
อ่า
พอเขาว่างตรงกันสองคนเขาก็ปูดมาปุ๊บเดียว
อ่า ปั๊บเลยปูดมาเล็กมาปูดมาปูด
แป๊บมาไม่ใช่ พี่ไก่กับพี่ออฟมานั่งกินกันสองคนก่อนเพราะว่าพี่ออฟเนี่ยอดใจไม่ไหว
อ๋อ อ่ะอยากกินเอ้ยลองฝีมือเลยเชฟไก่เป็นไง
อยากกิน พอนักข่าวรู้เอ้าพี่มากินกันสองคนเนี่ย
ทำไมไม่ชวนพวกเรามาด้วย
ไม่ชวนก็เลยต้องมีแมตช์นี้แล้วที่สำคัญเนี่ยเราไปชวนไปท้าผบ.ออฟไว้ว่าทำอาหารเป็นเปล่า
อ่า อร่อยหรือเปล่าเห็นไปโชว์ไปหน่วยต่างๆไปตำส้มตำไปยำนู่นยำนี่อร่อยจริงหรือเปล่า
ไม่ แต่ต้องยอมรับว่าผบ.ออฟเนี่ยชีวิตไม่ได้ทำกับข้าวเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ้าวก็คือเป็นนักรบไงเป็นทหารโอเคอยู่ต่างประเทศก็อาจจะทำอะไรบ้างแต่
อ๋อ อ๋อ นิดหน่อยไข่เจียวได้ไหม
เป็นคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเป็นเลยเพิ่งมาฝึก
อ๋อ อ๋อ
แล้วฝึกกับใคร
ใคร
ฝึกกับลูกน้องกำลังพลเช่นไปเยี่ยมหน่วยนี้
อ่า
ให้ลูกน้องสอนตำส้มตำ
อ่ะโอ้โห
ใส่อะไรก่อนกะ
ตำบะฮุงตำบะฮุง
ใช่ อะไรนะใส่น้ำปลาเท่าไหร่อะไรยังไง
พริกน้ำปลา หอมกระเทียม
ถ้าเธอนะต้องแบบ
เอ้ยต้องได้มันต้องได้นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาตำอ่ะต้องมีเอาทัพพีอ่ะเอาทัพพีไปคอยอย่างนี้ด้วย
ทัพพีคนด้วยคนด้วย ให้มันเข้าให้มันเข้าเนื้อ
ถ้าได้แล้วปรากฏว่าผบ.ออฟเนี่ยเขาเยี่ยมลูกน้องเยอะมาก
อ่ะตำทุกหน่วยเลย
เพราะฉะนั้น เขาก็จะได้ตำส้มตำ
ตอนนี้จะเป็นไง
ช่วงนี้ส้มตำอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฝีมือเข้าที่แล้วก็เลยขยับไปเป็น advance ขึ้นคือยำหมูยอ
เฮ้ย หมูยอโอ้ไปอีสานบ่อยเลยว่าต้องไปอีสานไปเหนือยำหมูยอมันซะเลย
ยำหมูยอตอนนี้เนี่ยเลยกลายเป็นเมนูเด็ดว่านอกจากมีตำส้มตำก็คือ
อ๋อ ยำหมูยอ
ยำหมูยอ
โอ้โห
แต่เดี๋ยวจะมีเด็ดกว่านั้น
อะไรอีกล่ะ
หมูกระทะ
เฮ้ยโอ้ยหมูกระทะที่กินประจำอยู่แล้ว
ไม่ใช่แต่เราเคยเห็นไหมว่าผบ.สูงสุดนั่งกินหมูกระทะกับลูกน้องไม่ว่าจะเป็นพลทหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะทหารใหม่พลทหารกำลังพลอะไรไปหน่วยเฮ้ยสั่งหมูกระทะมากินง่ายดิจริงๆแรกๆเลยเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่คือ
เขาไปเจอที่น้องเล็กรู้เปล่า
อะไร
แรกเลยที่กินหมูกระทะนะว่า
คือ
เห็นน้องๆรปภ.สห.อะไรที่ยืนเหนื่อยเขาก็เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าแต่สั่งหมูกระทะมาจากข้างนอกเลยแล้วก็มานั่งกินกันแล้วก็มาคุยกัน
อ๋อ ใช่เพราะว่าผบ.ออฟเนี่ยเขาเข้าใจ
ความรู้สึกของกำลังพล
มนุษย์อ่ะ วันเขาบอกว่าอะไรมันต้องมีสักครั้งที่อารมณ์อยากกินหมูกระทะเหมือนเราวันหนึ่งต้องอยากกินผัดกะเพรา
ถูกต้อง
ในสัปดาห์หนึ่งมันต้องมีผัดกะเพรา
เออ
ในสัปดาห์หนึ่งมันต้องเป็นมาม่าต้มยำรสกุ้ง
อ่ะ อ่ะ
โฆษณาโปรดเข้ามาม่าต้มยำรสกุ้งอร่อยทั้งในบ้านหรือไปต่างประเทศเอาไปด้วย
มา ถูกต้อง อย่าลืมมาเลยโฆษณามาเลยรายการลับลวงพราง
<laughs> ต้มยำรสกุ้ง โดยเฉพาะรสนี้นะ
ครับนี่แล้ววันนี้ผบ.ออฟก็ให้เกียรติมายำหมูยอให้พวกเรากินกันเลย
ไม่รู้ว่ามีเมนูพิเศษอะไรหรือเปล่า
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ก็นี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ออกให้สัมภาษณ์แต่ว่ากับสื่อมวลชนเนี่ยก็ยังมีการพบปะพูดคุยนอกรอบอะไรกันอยู่เพื่อมีการอะไรอะพูดคุยในเรื่องต่างๆทำความเข้าใจไม่ใช่ว่าแบบ
อ่า อ่า อ่าครับ อ่า หายไปเลย
หายไปเลยอย่าแน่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 อย่านะเดี๋ยว
แต่อย่า นะ ความคิดตรงกันนะเนี่ยความคิดตรงกัน
อย่าพูดออกมานะอย่า
อย่าห้ามนะห้ามนะ
เดี๋ยวเข้าเขตเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เข้าห้อง อย่าพูดอย่าพูด
นั่นแหละเราก็ยังพูดคุยกันอยู่แม้ว่าไม่เจอหน้าก็เจอกันทางไลน์
ครับใช่ก็คุยกันนะ
ก็คุยสอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้
จะได้สร้างความเข้าใจที่มันตรงกัน
ใช่แล้วที่สำคัญ
เราจะได้เขียนข่าวถูก
ห่วงที่ผ่านมาคนไปลือเรื่องปฏิวัติรัฐประหารกันเยอะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่ต้องห่วงนะข่าวสายทหารเช็ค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 อยู่ ถ้า
ประกบตัวเลย
มีเมื่อไหร่จะบอก
จะบอก <laughs> ถ้ายังไม่มีก็จะไม่บอก
ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยคือเราพวกเราก็จะเป็นคนที่แบบมาทำให้คือเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความตื่นตระหนกหรือว่าเชื่อข่าวลือมากเกินไปโอเคเราไม่อาจจะพูดได้ว่าการปฏิวัติรัฐประหารมันไม่มีอีกแล้วเนี่ยเราพูดไม่ได้แต่เราสามารถพูดได้ว่าในห้วงแต่ละห้วงเนี่ยมันจะมีไม่มีหรือมันมีแนวโน้มหรือไม่เพราะฉะนั้นตอนนี้
ใช่ พูดไม่ได้ ยังไม่ จะเป็นกระแสจะเล่าให้ฟัง
สบายใจได้
สบาย นอนหลับกินอิ่มอุ่นสบายสบาย
ใช่แล้วเรื่องการเมืองอ่ะอย่าไปคิดเยอะว่าจะมีเรื่องนั้นเรื่องนู้น
อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด
ก็บอกไว้แล้วว่าดีลเขายังอยู่
ถูกโอ้โหเราบอกตั้งแต่กี่ครั้งแล้วเลย
ใช่คีแมนเขาก็ยังอยู่
ใช่
ใช่อย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยเขาก็ต้องเข้าขั้นตอนเพราะว่าอยู่ดีๆไปยกเลิกหรือไปอะไรว่าคุณทักษิณไม่โดนเลยอ่ะก็ยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เกียรติกับกระบวนการยุติธรรมว่าอ้าวเข้าระเบียบในการฟ้องอ่ะเดี๋ยวก็ชี้แจงอะไรไปอ่ะมันก็ต้องมีขั้นตอน
ยุติธรรมเขา อันนี้เราพูดถึง112นะ
ใช่ซึ่งอาจจะเป็นซึ่งเราอาจจะมองได้ว่าอ่ะฝ่ายอนุรักษ์นิยมอาจจะใช้คดี112เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนตัวประกัน
ตัวประกันไว้
เอาคุณทักษิณไว้เป็นตัวประกันก่อนให้อยู่ในดีลอะไรอย่างนี้มันก็มองได้แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็คือให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
อ้าว ได้ใช่ ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็จะโดนอีกเหมือนว่าไม่ติดคุกอย่างงู้นอย่างนี้
โอ้ประเทศชาติไปไม่ได้เลยนะมันขับเคลื่อนไม่ได้เลยนะ
แล้ว พี่ให้ดูนับจากนี้
ครับ
มีข่าวแว่วมาว่าคุณทักษิณเนี่ยปรับตัว
เข้ากับ
จะปรับตัวมากขึ้นเพราะว่าห่วงที่มาอยู่เนี่ยอาจจะพูดเยอะไปอาจจะอะไรเยอะไป
สถานการณ์
อาจจะเขาเรียกว่า
ทำไมไปพูดถึงคนบ้านอะไรนะบ้านป่า
พูดน้อยลง บ้านป่าเหรอโอ้ยอันนั้นไม่อันนั้นเขาไม่ห่วง อันนั้นเนี่ยเขาพร้อมเปิดศึกอันนั้นเนี่ยเขาพร้อมเปิดศึก
อ๋อโอ้โห
อ้าว
จริงๆเหรอเขาจะเอากันให้ตายเลยเปล่า
เขาพร้อม ไม่ใช่เอากันให้ตายมันแค่เป็นการเชิงสัญลักษณ์พี่ดู
อ๋อ
ก็อย่างที่เราบอกไงว่าทำไมคุณทักษิณเขาต้องพูดถึงลุงบ้านป่า
ครับ
เขาหมายถึงลุงป้อมคนเดียวเขาอาจจะไม่ได้พูดแต่ทุกคนน่ะชี้ว่าหมายถึงลุงป้อม
อ๋อ ชัดเจนชัดเจน
แต่เขาไม่ได้หมายถึงรวมถึงลุงตู่
อ๋อ
นี่มันก็เป็นการสะท้อนว่าดีลยังอยู่
อ๋อ
แต่ ลุงป้อมไม่ได้อยู่ในดีล ก็ต้องพยายามที่จะสู้
ก็เดี๋ยวค่อย
โชว์อิทธิฤทธิ์ เออ
เอาเดี๋ยวหลุดเฟรมเดี๋ยวหลุดเฟรม
ตกกล้อง
action เยอะ action เยอะคนนี้ action เยอะ <laughs>
เออ อ่ะแหมพูดถึงลุงเขาสงสารลุงป้อมเขาเหมือนกันนะ
โอ้ก็สงสารแหละลุงอายุเยอะแล้วจะไหวหรือไม่ไหวก็ยังไม่รู้เลยแต่
ลุงอ่ะเขายังไหวอยู่แต่เพียงแต่ว่า คือพอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย แบบลุงอยากเป็นนายกเหรอแบบมาเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่น แต่ลุงเขาก็ไม่ตอบใช่ไหมใครไปเจออะไรก็นิ่ง
นิ่งเลยนิ่งเลย ไม่รู้ยังไม่พูดเลยอ่ะ <laughs> สังเกตดูไหม
เห็นหน้าลุงวันนั้นไหม
โอ้โหเครียดอะเครียดเครียดโอ้
คือหน้านิ่ง
นิ่งมาก
หน้าอย่างเงี้ยเอาเรื่อง
เอาเรื่องใช่เครียดอะเครียดอะ ทำปาก
แกเครียดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ขมุบเข้าไป
เครียดเปล่าไม่รู้แต่เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แล้ววันนั้นนักข่าวก็ดักแบบเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เดินไม่ได้เลย
จะต้องไปขึ้นประตูอีกประตูหนึ่งเลย
ประตูข้าง ใช่ใช่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันสองคนนี้ศึกจะเป็นยังไง
โอ้โห ก็ดูอ่ะบ้านป่ากับบ้านจันอ่ะ
แต่อีกลุงหนึ่งนะ
ทำไม
ห้ามพลาดเลย ลุงทินของผม <laughs>
อ้าวแหมไปทำไมไปฝรั่งเศสเหรอ
เอาไปเฮ้ยเขาไปฝรั่งเศส
กลับมาแล้วไป
กลับมาแล้วเขาไป 4-5 วัน
เขาไปงานนิทรรศการอาวุธยุทโธปกรณ์อ๋อแล้วไงแล้วลุงทินมีอะไรอ่ะ
14 ถึง 18 เขากลับมาแล้วเขาก็บอก ลุงทินเหรอตอนนี้งานไฮไลท์ที่เป็นนโยบายรัฐบาลแล้วก็เห็นผลแล้วด้วย
คือ
นี่ไง ข้าราชการพลเรือนไงโอ้ยเขาต้องทำให้เห็นผลนอกจากเรื่อง
อ๋อ เสื้อกากีเสื้อกากี
เนื่องจากเรื่องทหารเกณฑ์ทหารใหม่เรื่องอะไรแล้วก็ต้องมีเรื่องนี้เด็ลุงทินว่า
มีเท่าไหร่นะ8 คนก่อนนะ
8 คนเอง <laughs> ไม่มี8คนนะเล็ก8 คนนี่เขาก็
เอานำร่อง ก็ยังดีก็ยังดีก็คือต่อไปนี้กระทรวงกลาโหมไม่ได้มีแค่บกเรืออากาศ
มีพลเรือนด้วย
มีสีกากีด้วย
เดินเข้าไปปะปนอยู่แต่พวกนี้เขาจะบอกว่าเป็นพวกหัวกะทิน้องเล็ก
กากีพลเรือน เหรอ
หัวกะทิด้านคอมพิวเตอร์ด้านไซเบอร์ด้านบัญชีด้านกฎหมายโอ้โหหลายเรื่องเลยคนนี้เขาจะคัดมาแบบพวกหัวกะทิทั้งนั้นเพื่อมาตอบสนองนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ทำงานในกระทรวงกลาโหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเราทัพอื่นก็จะมีนะทัพบกทัพเรือทัพอากาศกองทัพไทยก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน
เฉพาะทาง พี่แล้วชีวิตเขาจะอยู่ไง
ก็อยู่แบบก็อยู่กับข้าราชการนี่ก็ทำงานไปสิ
จริงอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาจะมี
มันดูแปลกแยกไหม
เขาจะมีไม่เขาจะต่างคนต่างทำงานแล้วเขาก็มีขยับขั้นด้วยนะอย่าง C8 C5 C6 C7 C8 เงี้ยแล้วรัฐมนตรีบอกว่าอะไรป่ะโอกาสที่จะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมก็มีได้
โอ้อีกชาติหนึ่งอ่ะ
กระซิบถามพี่หนุ่มสนิทชนก
อีกชาติหนึ่งพี่
แกบอกว่าไงป่ะผมก็เสียณไปแล้วอีก10 ปีก็ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs>
อีกนานพี่โอ้อีกนานเอาเป็นว่าจริงๆอ่ะเราต้องไปตามดูชีวิต8 คนนี้ว่าตอนกลางวันอ่ะไปกินข้าวกันเองไหม
ใช่ ทำอะไร เขาไปกัน8 คนเขาไปเป็นกลุ่มเลยนะเขาบอกเฮ้ยมันเราเหมือนเป็นแกะดำอ่ะ
ใช่ ก็นี่ไงมัน ก็ใช่ไงนี่คือความแปลกแยกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องไปดูแหละว่าเขาจะสามารถเข้ากับทหารได้เพราะว่า
เขาอยู่กันยังไง จะละลายพฤติกรรมไปได้ไหม
พอแต่งเครื่องแบบมันเหมือนอยู่เป็นคนละพวกแต่ให้ไปเอารูปแบบกอรมนมา
อืม
กอรมนมีทุกเครื่องแบบ
โอ้โหมีหมดเลย
แต่ก็ทะเลาะกัน ไม่เข้ากันมั่ง
ให้เข้ากัน
เลื่อยขาเก้าอี้กันมั่ง
มีมันต้องมีละ
ปล่อยใบปลิวมั่ง
มีมันต้องมีแหละ
ใช่
ก็อย่างที่บอกก็
เออ
ลุงทินเขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่อง
อืม อืม
งบประมาณเดี๋ยวเขาจะเข้าสภากันแล้วนะเล็กงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เข้าวันที่19แล้ว
เนี่ยเข้าปุ๊บปั๊บโอ้โหลุงทินต้องไปชี้แจงเลยงบนี้กระทรวงนี้ กองทัพนี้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 
เพราะว่างบ68เนี่ยคือเป็นงบที่รัฐบาลนี้จัดเองละตอนนี้แต่โดนหนักหน่อย
ได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วโอ้โหเป็นเป้าเป็นเป้าเลยลุงทินก็เป็นเป้าเลยก็ต้องออกไปชี้แจง
อ่า
ให้ทุกเหล่าทัพ
อืม
นี่มองอะไรยังไม่มานะเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
<laughs> อ้าวมีเรื่องอะไรอีก
พี่อะว่าเลยคันคอ
นะ คันคอ
<laughs>
<laughs> นี่พอดีน้องเล็กเขาไปไหนมานะไปสวีเดนมาไปขับเครื่องบินมาด้วยขับป่ะได้ขับป่ะ
สวีเดนสวีเดน ขับไปนั่งเฉยๆ
ไปไหนเฉย
เป็นนักบินที่สอง
ไหนเล่าให้ฟังดิเล่าให้ฟังดิ
คันคอแล้วไม่ไหว
อ้าวคันคอ <laughs> คือไปสวีเดนมาไปดูเครื่องบินของบริษัทซาบก็คือ
กริปเพนไงที่กองทัพอากาศกำลังจะซื้อ
กิเพรนนะครับแล้วเขาก็ ลองให้ไปนั่งเครื่องกิเพรน2ที่นั่งแล้วก็นั่ง หลัง
ไม่น้ำหนักน้อยไปนั่งไม่ได้นั่งกิฟเพนนั่งข้างนั่งอีกลำหนึ่งแล้วก็บินไปกับกิฟเพนแบบนี้เพราะว่า
อ๋อประกบคู่กันไปดูกัน
น้ำหนัก43มันน้อยไปต้อง50อัพ
เอ้าเหรอ
ไม่งั้นเก้าอี้มันจะไม่เก้าอี้ดีดตัวมันจะไม่
ไม่ทำงานไม่ทำงานอ๋อเอาพลาดไปแล้ว
ทำงาน ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอ้พ่อไม่ทันก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีนักข่าวผู้ชายรุ่นต่อไปได้ไปนั่ง
ต้องไปเพิ่ม น้ำหนัก อ่ะอ๋อโอเคเอา
เอาน้ำหนักขึ้นหน่อย
น้ำหนักขึ้น
เออ
<laughs> อ่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็อย่างที่บอกกองทัพไทยก็ยังเดินหน้าทำงานต่อไปโดยเฉพาะผบ.ออฟของเราโอ้โหน้องเล็ก
อืม อืม
มีงานมากมายก่ายกองวันก่อนเห็นไปที่นี่มา
ไปไหน
เขาดูแลกำลังพลถึงครัวเรือนเลยนะถึงครอบครัวนะแล้วก็ไปประจำทุกๆ2 เดือนทุกๆเดือน
อ๋อเยี่ยมแฟลตอะเหรออ๋อ
นะแล้วก็มีงานอะไรกัน
โอ้ยแต่ที่ประทับใจคือที่ทหารหญิงของทัพไทยเขา4 คนที่เขาเรียนร่มไงโดดร่ม
อ๋อโดดร่มอ๋อ
ไปเกาะขอบสนามไอ้ท่ามะเดื่อเลยดูเลยใช่
ไปดูเลยให้กำลังใจเลย อันนั้นไม่ธรรมดา
ให้กำลังใจเพราะว่าผู้หญิงมาโดดร่มเนี่ยเพราะว่าผบ.ออฟเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องสิทธิสตรีเรื่องทหารหญิง
อ่า อ่า
เห็นไหมไปเอาซูดานไปอะไรเขาจะเพิ่มอัตราให้ทหารหญิงไปมากขึ้น
ผู้หญิงมากขึ้น
เพิ่มบทบาททหารหญิงในกองทัพ
ใช่ อ่าฮะ
นี่เขาแนวแบบว่าทหารประชาธิปไตยมีคนบอกให้จับตามองผบ.ออฟนะ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าที่ผบ.ออฟเขาได้รับพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติที่ปลัดกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ได้รับอยู่แล้ว
จะได้รับพระราชทานยศ 3เหล่าทัพอยู่แล้วไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษอะไร
เออ อ่าอ่าฮะ
คือมีคนบอกเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมถึงได้
ในโซเชียล
ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เป็นเรื่องธรรมดามากเลย
เป็นเรื่องปกติแล้ววันก่อนไหมผบ.พี่ไก่เขาก็เลยตัดชุดมาให้
ตัดชุด
อยู่ในนี้อยู่แล้วเขาก็เลยตัดชุดพลอากาศเอกมาให้
โอ้โหหล่อเลยตอนนี้ผบ.ออฟได้ใส่ชุด
แต่รอใส่ชุดทหารเรือจะรอสีขาว
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวก็จริงเหรออะไรก็เห็นอยู่ทหารสีขาว
ไม่ถ้าใส่ชุดทหารเรือมันจะเท่นะ
เดี๋ยวต้องรอไปตรวจเยี่ยมไปประชุม
ใส่ชุดทหารเรือทหารอากาศ ผบ.
ผบ.
เหล่าทัพ
เหล่าทัพในแต่ละเหล่าทัพ
แต่ทหารเรือเขามอบยังไม่รู้เลยนะ
ยัง
นั่นแหละเดี๋ยวรอดู
แล้วบิ๊กต่อเป็นไงบ้างผบ.ทบ.ฮะ เป็นไงผบ.ทบ.ของคุณอ่ะคุณไปเฝ้าอยู่กองทัพบกทุกวันเนี่ย
ก็เงียบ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 นะ
ฮะ เงียบๆเลยเห็นเขาไป
เงียบอ๋อไม่ช่วงนี้เขาไปนี่ไป
ภาคเหนือไปน่านไปพะเยาไป
เขาจะไปตรวจกองกำลังต่างๆพร้อมกับอำลาแล้ว
<coughs> เหรอไม่หรอกเชื่อพี่เขาไปตรวจก่อนเดี๋ยวเขาก็หาเรื่องไปอำลาอีกทีนึง
ตรวจก่อน เอามันแหละก็มาเหลืออีกตอนนี้ถ้านับวันนะ90
3 เดือนเหรอ
100 วันอะ
นี่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยา
100 วันอะ 100 วันให้100วันเหลืออีก 100วันไม่ใช่100วันเผาไม่ใช่100วันให้นั่นนะ
ประมาณ <laughs>
100วันจะเกษียณนะ เหลืออีก100วันท่านก็ต้องไปนะ
เขาก็เลย
ไปดูลูกน้อง
ไม่
ไปโน่นไปเนี่ย
ได้สนใจพวกเราใช่ไหม
อ๋อไม่สนใจมานานแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเขาเป็นผบ.ทบ.เราต้องสนใจเขา
เราก็ทำใจ ถูกต้องว่า
เขาไม่สนใจเราไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิเราต้องจับตาดู
แต่เราต้องสนใจเขาเพราะเราจะทิ้งผบ.ทบ.ไม่ได
ไม่ได้เด็ดขาดเป็นกำลังหลัก
้ ประเทศนี้ยังไงเราต้องจ้องผบ.
อุ้ยคุณเขาว่าแต่ลุงต่อนะเดี๋ยวแกก็เครียดอีกหรอก
ทบ. ไม่เครียดหรอก
สบายสบายนะ
แหมเขาจัดโผทหารกันอยู่ช่วงนี้ใกล้ฤดูกาลแล้ว
ใช่ ใช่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 ใกล้เดี๋ยวเดือนหน้าดิเดือนหน้า
โอ้ช่วงนี้
กรกฎาปลายกรกฎาก็
เขาจัดโผตำแหน่งกันอยู่แล้วใช่ไหมช่วงนี้ฤดูกาลเริ่มแล้วมันอุ่นเครื่องเร็วกว่าปกติ
อืม ครับ
นั่นแหละ แล้วบิ๊กดุงมันไง
บิ๊กดุงเขาตอนนี้ก็เดินสายเหมือนกับบิ๊กต่อ
ทำอะไรอ่ะอ๋อ
22 จังหวัด
นี่
ริมใต้นี่22 จังหวัด
ไม่ บิ๊กดุงอ่ะเขาจะไปเยี่ยมศรชลให้ครบ22 จังหวัดที่ใช้พรบไอ้ศรชน
ใกล้ทะเล 22 สอนชน เพราะว่าหน่วยนี้มันเป็นคือตั้งขึ้นมาใหม่ไงก็ต้องไปดูความเรียบร้อยดูอะไรต่างๆด้วย
คือ ใช่ แต่ ไอ้ศรชลเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทหน้าที่อะไรเลยคือก็ดูคือเหมือนกรมน.พี่มันเป็นหน่วยประสานงาน
หงอยๆไหม เป็นหน่วยใช่มันไม่ได้มีกำลังมีอะไรพวกนั้นไม่มีเลย
ใช่
แต่เขาคงไปดูแหละเพราะว่ามันเป็นหน่วยใหม่เพิ่งตั้งขึ้นมาก็ต้องเอ้ยมาดูความเรียบร้อยหน่อย
แต่ อ้าวก็ผบ.ทร.เป็นรองผอ.ศรชลไงเพราะว่านายกเป็นผอ.ศรชลก็ต้องไปแสดงกำลังหน่อยแล้วจะเกษียณเหมือนกันไงมันก็ต้อง
นั่นไง action หน่อย จะเกษียณเหมือนกันเหลืออีก100วัน
ตะเวนถ่ายรูปหน่อย
เหลืออีก100 วัน
แหมอย่านะอย่านะ
ครับอ่ะ
เหลือใครอีกอ่ะ
นี่ ก็อย่างที่บอกอะนอกจากทัพไทยทัพบกทัพเรือแล้วเดี๋ยวมีกองทัพอากาศ บิ๊กไก่อะที่ขึ้นเพิ่งไปสวีเดนไปอะไรกลับมาเขาไปดูอะไรนอกจากไปอเมริกาแล้วไปสวีเดนแล้ว
อ๋อรอ เขารอเลือกไงเลือกแบบเครื่องบิน
แล้วมารอเลือกเครื่องบินอยู่ไง
แต่เขาก็ล่ำลือกันว่าน่าจะเอากริปเพนแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าสหรัฐเผื่อเขาบุบบับบุบบับเขาแซงโค้งขึ้นมา
เผื่อเขาปรับตัวนะปรับตัวให้มากกว่ากิฟเพนนะ
ใครรู้ช่วงนี้เขาอาจจะหาข่าวกันอยู่ไงเพราะว่าเล็กไปกับซาฟเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่เขากลัวรั่วไปถึงสหรัฐ
ไอ้ F16 บล็อก ไม่บอกอะไรเลยอ่ะ คุณรั่วใช่ใช่ ก็เดี๋ยวก็รอดูพี่ไก่ก็จะตัดสินใจกันเพราะเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ใช่เขาให้ใช้คณะกรรมการ
ใช่ ครับ
แต่เขาพิจารณาเฉพาะกริปเพนกับ F16 นะ
อย่างอื่นเขาไม่เอา
เกาหลีเงียบเลย
ไม่มี
นั่นแหละ อ่ะช่วงนี้หิวแล้วพี่ปุ๊ด
โอ้โหหิวมากเลยตอน
ไปเข้าครัวกันเถอะ
เอางั้นนะ
เข้าครัวนี่ไม่ใช่ไปทำกับข้าวนะทำไม่เป็น
เราจะ ไปดูว่าผบ.ไก่เนี่ยบิ๊กไก่เนี่ยควงตะหลิวยังไงถูกป่ะ
กับผบ. ออฟ ไปเดี๋ยวไปดูซิว่าฝีมือจะผ่านเกณฑ์ไหม
เราจะเป็นนักชิม
ใช่เขาเป็นพ่อครัวรุ่น24รุ่น 24นี่ต้องจับตามองเลยรุ่นที่กำลังจะขึ้นมายึดกองทัพในเวลา
โอ้โห โอ้โห อันใกล้นี้
อันใกล้นี้ไม่รู้จะยึดครบ3เหล่าทัพหรือเปล่า
<laughs> ก็ต้องรอดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าฝีมือรสชาติอาหารจะเป็นยังไงวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าครับ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเทคนิคมันต้องให้มีฟอง
ใช่ครับ
ก็
กะเพรา คั่วแห้งครับมันไร้มัน แผงลิ เสียงมากเลยครับผมไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
อร่อย
ลองชิมดูไหม
สนับสนุนโดย สยามอีสเทิร์นอินดัสเทรียลพาร์คบริการให้เช่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม